วง เชิญเทพแดนสวงรักษา ไกรทองนั่ง ตั้งสติ สมาธิ ต่อติด จุดธูปจุดเทียน เวียนสี่ทิศ ทวยเทพจงสถิตพระคาถา จึงได้บททรมาน เพื่อเรียกขวัญ ขวนควาย พร้อมเครื่องเส้น ขวาซ้าย ก็นำไม้ จัดหา ทุกคน
ว่ายังไงอาจารย์
พร้อมแล้วหรือยัง
อัวพร้อมตั้งนานแล้ว
อัวก็พร้อมแล้ว
มีสมาธิหน่อยนะ
ไม่ต้องกลัวสมาธิหรอก
ว่าแต่น้องเองอะพร้อมหรือยังอะ
ไกรสอนน้องพี่พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
ถ้าพร้อมแล้วเอาอย่างนี้ ช่วยตั้งนะโมสามจบ ให้กับพี่หน่อย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอมอิสวรสีสวงรวงเทวฤทธิเทวอำนาจพิษณุราชเรื่องเดชะประสิทธิ์สองสามเล็บมา ข้าไอ้นักพุทธิรุทธชาติ มึงจงเร่งผุดพังอาจขึ้นจากถ้ำหิวะมึงดำทำมึงร้อนหิวะมึงนอนอกมึงแตก มึงจงเร่งแสกซาขณะคืนยืนหัวมาให้กูแทง แย่งคอมาให้กูขี่ไอ้กุมพีชาละวันชาติดาตเดชเวทกูพาวเป่ามน เวทกูพลเป่าหัวกลัวตัวเพลีย เพลียอ่อนนอนง่ายทองขึ้นล่องลอยไอ้จระเข้ถอย นักขพุทธที่รุดสุดคืนวายซ้อนอะไรสังหารประธานมาเป็นชะงัดแก่กู อย่านิ่งอูจงโผล่หัวขึ้นมาเถิดไอ้นักขพุทธเอ๋ย สาธุสาธุสาธุ